พระป่าที่นั่งอยู่ตั้งอยู่หน้าที่เป็นถังนะเพราะ คือว่า ท่านผู้ใดที่จะมีความประสงค์ที่จะบริจาค ค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดป่าคือว่า เข้า วิปัสสนากรรมฐานมาเวลาตรวจเดือนก็ใช้ไฟมากในบริเวณวัดนี้เพราะทุกคืน ต้องเปิดไฟตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลคนละเล็กละน้อยเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดป่าของเรา เพราะเดือนนี้ก็คงจะหลายสตังค์อยู่เพราะต้องใช้ไฟมาก มายังอยู่